สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ขั้นแรกแหกมันปี หกเจ็ด นะครับ แอล สามสอง <laughs> น้อยสุดแล้วที่เซลกาขายปีนี้ขั้นแรกนะครับ สามสิบสอง แรงครับ พี่สุขเลิกจักแม่นชื่อเพิ่นอ่านว่าสุขเลิกหรือสุขเลิกน่าจะเป็นสุขเลิกนะ <laughs> ครับ อยู่บ้านละลมนะครับบ้านละลมตำบลละลมอำเภอภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษมาตรฐานอีกคือเก่าครับของแถมจัดให้เพิ่นแล้วสองรถพ่วง <laughs> อุปกรณ์สามชิ้นนะครับเพิ่นเอาครบเลยนะครับ ค่างวดค่างวดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง <laughs> เพิ่นดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ดาวอยู่แสนสี่เซลกาซอยเพิ่นเลยสี่หมื่นนะครับมื้อนี้เพิ่นใส่เงินรับรถอยู่แสนหนึ่งนะครับพูดของแถมอีพอเรากินถ่าแต่เช้าแล้วเมาแล้วแล้ววะ <laughs> แสนสี่นะครับค่างวดเพิ่นตกปีละหกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบบาทนะครับแปดปีงวดย่อยเดือนละ สองพัน อันนี้เพิ่นเอามันสำปะหลังมาลดดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาทานเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตบาทค่ำถอดโรตารี่ใส่ปลาสุรเดชก่อนนะครับ <laughs> มันแดดร้อนกวนท่านผู้ชมเพิ่นมานั่งถ่ายแต่เช้าแล้วนะครับอ่าสักครู่ครับผมนะครับหลังจากถอดโรตารี่ใส่ผานพวนแล้วเรียบร้อยมีคัดถ่ายพร้อมนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ใส่พี่คัดถ่ายเพิ่นอยู่พี่นะครับเดี๋ยวสิใส่ที่หลังนะครับให้ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดพิธีก่อนพูนเพิ่นถ่ายมามาถ่ายเจิมรถจนเมาไปสองรอบแล้วว่าซั่น <laughs> มาทานเนี่ยนะ <laughs> ของแถมสองรถพ่วงไอ้เพิ่นว่าจัดผานตัวไทยเลือกยังแกนโลกให้อ้ายเด้อว่าซั่นนี่แหละครับบ่มีปัญหาครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับมื้อเดียวมื้อเดียวกันนี่แหละนะครับเป็นช่วงบ่ายเกือบบ่ายพุ่นละเที่ยงเที่ยงของผีสนธยานะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่เป็นคนละอำเภอเป็นอำเภอขุขันธ์นะครับบ้านขนุนเหนือ <laughs> ครับมาแล้วทพเพิ่นเหงื่อแล้ววะ <laughs> เอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับอันนี้อยู่อำเภอภูสิงห์นะครับบ้านละลมครับตำบลละลมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษถ้าเป็นโปรปกตินะครับดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับฟรีดาวหมดกับปีละ
ชมมือไม่เลย
<laughs> ปีละเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับบ่ถึงแสนงวดใหญ่เดือนละ สองพัน นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบิลมันสำปะหลังก็สามารถเอาบิลมันสำปะหลังมาลดดอกเบี้ยได้
ม่วนเล่าบ่ม่วนม่วน
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ม่วนเล่าบ่
อายเป็นไทยกันนี่อายเป็นไทยคลิปกัน <laughs> ติดตามเซลกามาตั้งแต่อยู่ขายสีเขียวนะครับแล้วว่า จนมาหอดนี่แหละ <laughs> อยู่คูโบต้าก็เลยตัดสินใจเอาคูโบต้านะครับ เอาสามสองหนึ่งแปดมาเห็ดแต่ของเจ้าของนะครับมัน สำปะหลังเป็นหลักนะครับ โรตารี่ก็ใส่ตัวเดียวกันของสี่สิบนะครับ
พลอมอ้อย
หนึ่งหกห้า อี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับ สำหรับราคาเงินสดนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ สดเลยเทื่อเดียว เอาหาหนึ่งหาก็เลยมันจังเลขงามเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิขอเฒ่าแก่ให้นะครับซุปมันเกิน <laughs>
สนุกสุขสบายโกนเจ้าวันโมปีบีดปีชงาย
นั่น นั่นบอกเราจมมันให้แล้ว
เอาเราเจียนคันเร่งเจียนไอ้อ่ะโอ้ยอยากเกิดความสุขความจำเริญ โอ้สาธุสาธะโอ้สาธุไงเนี่ยไงเจียเลียบ้าน เอายืมบ้านหมดที่มันนั่งกันได้สรู
สาธุนะครับ มาทานนะครับ <laughs> เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอเดี๋ยวสิใส่คาถาแนะนำวิธีการใส่งานไอเพิ่นนะครับ พอกันไหมนะครับ คลิปหน้าของผีสนธยานะครับ คลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ